ต้องเริ่มต้นอย่างใด เพราะว่าเปิ้นมาติดต่อหลายวันแล้ว เปิ้นมาติดต่อคุณเนี่ย หื้อไปเป๋นพรีเซนเตอร์ ฮู้จักพรีเซนเตอร์ก่อ ไปโปรโมทสินค้าเนี่ย พรีเซนเตอร์เนี่ย ขายเฉพาะ
ตู้แช่
ตู้แช่เนี่ย เป๋นประเภทตู้แช่นะ
รัก ศูนย์รวมตู้แช่ ล้านนาเซ็นเตอร์มาร์ท ตู้แช่เครื่องดื่มสามประตู ติดต่อสอบถาม 053 750 7446
ต๋าไปผ่อตะปู๊ดอะ มันบ่ได้ มันบ่นิ่ง โอ้ ตู้แช่เปิ้นใหญ่ขนาดเน่อ สามประตู๋กั๋นเน่อ อู้เถิงว่าตู้แช่นะ เดี๋ยวเฮาก็จะมาเริ่มถ่ายกั๋นเนาะ เริ่มถ่ายตู้แช่ แต่คุณนี่จะฮับงานยะ คุณจะเอายะ ถ้าเปิ้นเสนอมาเนี่ย เปิ้นหื้อคุณไปเป๋นพรีเซนเตอร์เนี่ย คุณจะฮับก่อ
ฮับก็ฮับอะ
เป๋นประเภทรีวิวสินค้าเนี่ย รีวิวตู้แช่ เอา มันก็ บ่าเดี่ยวนี้เปิ้นขายตู้แช่นะ เป๋นประเภทตู้แช่ ถนนวงแหวนรอบตี้สองเน่อ เลยโกลบอลเฮาส์ไปหน่อยเน่อ ติดกับร้านฮาร์เลย์เน่อ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ อย่างถ้าเปิ้นเข้ามาติดต่อสอบถามเนี่ย เปิ้นมาติดต่อคุณเนี่ย คุณจะไปก่อ ถ้าไปผมจะไปส่ง
ไปก็ไป
อ่ะฮะ คุณ
ไปก็ไปก้า ไอ้เสม ฮะ แก้คิง
บ่ใจ้ ก็เข้าใจ๋ว่าไปก็ไป แต่ต๋าคุณอะ เวลาผมถ่ายเนี่ย คุณก็ต้องผ่อกล้องอะ คุณไปขึ้นอารมณ์ใส่อารมณ์ฮะ ฮะ ไปลูบแข้งลูบขาเนี่ยหยัง ผม ผ่อเบ๊ะ เดี๋ยวผมจะเริ่มถ่ายแล้ว ก็ไปใส่อารมณ์เนาะ จื้อร้านเปิ้นจื้อ ล้านนาเซ็นเตอร์มาร์ทเนาะ เซ็นเตอร์มาร์ทเนาะ ศูนย์รวมตู้แช่ทุกชนิดนะครับ ตู้แช่เครื่องดื่มสามประตู๋ เยอะแยะมากมายนะครับ ขอหื้อทุกท่านนะครับ ถ้าสนใจเนอะ เข้าไปติดต่อสอบถามนะครับ หรือว่าจะโทรไปก็ได้ครับ 053 750 7446 นะครับ ลุงชัยฮะ ก็คุณไปควักมันเนี่ยหยัง
ก็มันเป๋นขี้ต๋าคิงจะถ่ายกะ
ก็บ่าเดี่ยวเนี่ย เดี๋ยวผมจะติดต่อสอบถามเปิ้นเข้าไป ถ้าคุณฮับคุณก็ฮับ ถ้าคุณเอน คุณกึ๊ดว่าคุณดังแล้ว คุณบ่ฮับก็แล้วแต่คุณ ผมก้าย
หาก็ก้าย
บ่าเดี่ยวเนี่ย ตางล้านนาเซ็นเตอร์มาร์ทเนี่ย เปิ้นหื้อไปรีวิวสินค้า เสนอราคามา 5,000 บาท คุณจะเอาก่อ
เออ
เออ แค่คุณเข้าไปอะ ตี้ล้านนาเซ็นเตอร์มาร์ทเนี่ย คุณบอกว่าผมมารีวิวสินค้าเนี่ย ผมจะไปส่ง เออ คุณก็เข้าไปอยู่ในตู้แช่เลย
เข้าก็เข้าว่ะ ฮะ ว่าเฮาแจ้หื้อมันต๋ายไปเหีย
เออ มันบ่ใจ้ ไอ้ มันบ่ใจ้ คุณเข้าไปอยู่ในตู้แช่ เข้าไปนอนนะฮะ เข้าใจ๋ก่อ เปิ้นก็จะเสียบปลั๊ก คุณก็แช่ แช่ในหั้นประมาณหนึ่งตู้ต่อหนึ่งคืน เออ
คิงฆ่าหาต๋ายก่อนให้ไปนอน
เออ ก็ประเภทตู้แช่อย่างเงี้ย คุณไม่เป๋นหยังอ่ะ คุณผ่อ แล้วคุณศึกษาก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย
เพราะมาศึกษาหยังละ หาฮู้
เออ แล้วเดี๋ยวผมจะถ่าย มันไม่มีปัญหาอย่างลุงชัย
ก็คิงยังบ่เยียะวะ
เออ
อะหยังงานแต่ละอย่างคิงอะ
นะ บ่ใจ้ คุณต้องศึกษาก่อน
ก็ศึกษานี่หาฮู้ละ ตู้แจ้
เออ ก็คุณยังบ่อ่านผ่อ อ่ะ
หาอ่านแล้วเหรอ
บ่ใจ้ ตะกี้ยังบ่ได้ถ่าย เอา ขอกำ ขอกำ คุณลองถ่าย คุณลองอ่านผ่อ ผมจะถ่าย อ่านดังๆ
รัก ศูนย์รวมตู้แช่ ล้านนาเซ็นเตอร์มาร์ท ตู้แช่เครื่องดื่มสามประตู ติดต่อสอบถาม 053 750 7446
อ่ะ แล้วจะไปเมื่อใด อู้มาเลย
ก็แล้วแต่คิง
ผมจะเป๋นคนเสียบปลั๊ก อ๋อ แล้วคุณเป๋นคนเข้าไปอยู่
โอ้ เอา
อ้าว นี่หยังอ่ะ ใช่ เงินทองมันเซาะหายาก ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิด แน่
แต่งเต๊อะ
บ่ใจ้ ช่วงนี้มันก็ช่วงโควิดลุง ก็จ้วยกั๋น ผมเสียบปลั๊ก แบ่งกั๋นคนเกิ่ง คน 2,500 นะ เอาอ่ะ
บ่เอา
ฮะ ของคุณยังบ่ผ่อ ของผมเริ่มถ่ายแล้วเนี่ย
แบ่งกั๋นคน 2,500
เออ
แต่ซวยฮาเนี่ย คิงก็ได้ฟรีๆ
เออ
2,500
แล้วคุณเป๋นเปื้อนผมก่อ
เออ
อ้าว
และงานแต่ละอย่างคิงอะ ฮับอะหยังแต่ละอย่าง
ก็ไม่เป๋นหยัง
ไปนอนในตู้แจ้นี่นะ คืนฮุ่ง
ต่อตู้มันมี 30 ตู้ คุณก็นอน 30 วันบ่ได้นี่
เออ
เอาก่อ
คิงเอาคนเดียวคิงเต๊อะ
อ้าว เออ แล้วบ่าเดี่ยวนี้อยากหื้อผมปฏิเสธเปิ้นกา
เออ
จะหื้อผมปฏิเสธเปิ้นแหมละ บ่เอาแหมละกา
เออ
บ่าเดี่ยวนี้นะ
เออ
เออ คุณมันเอ็นอย่างเงี้ยกา
บ่ใจ้เอ็น งานแต่ละอย่างคิงฮับอะ หาเยียะได้ก่อ นอนตู้แจ้ คืนฮุ่ง มันบ่หนาวต๋ายก่าอ้ายเสม
โอ้ ก็ผม ทางทีมงานเปิ้น ทางบริษัทเปิ้น เปิ้นก็อย่าเอาผ้าห่มหื้อเข้าไปก่ะ หื้อหันก้าหน้าก็ปอก่ะลุง หันก้าหน้าไป คุณลุงก็แป๋งต๋าไหลไปก่ะ ไหลไปไหลมา ถ้าคุณบ่ไหว คุณก็แป๋งต๋าซื่อก็เดิกเขาก็จะฮู้ก่ะ ส่งซิกกั๋นมาก่ะลุง อู้แต๊อู้ดีไปเหรอเนาะ ผมจะเป๋นคนเสียบปลั๊กหื้อคุณ เอ้า ลุง
ไปก็ไปป่ะ ฮะ บ่จะกั๋ว ไป หื้อไปฟ้อง หื้อไปต๋าย
ฮะ เอาแต๊ๆ เอาแต๊ๆ ไปเนาะ ผมจะโทรบอกเปิ้นนะ
ไป
ไปก็ว่าบ่ไป
ไป
บอกมา
ไป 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 ไปส่งมาเดี๋ยวนี้